สวัสดีค่ะ ช่องไพ่ยิปซีสบายดีทาโร่ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็น MALI TAROT นะคะ เพราะว่าง่ายแก่การจำค่ะ ใครที่เปิดมาก็ถูกแล้วนะคะ เพียงแต่ว่า เปลี่ยนชื่อช่องเฉยๆนะคะ วันนี้เป็นราศีมังกรนะคะ เป็นดวงโดยรวมทั้งหมดนะคะ ประจำเดือนสิงหา 2563 นะคะ ผู้ที่เกิดในวันที่ 14 มกราถึง 14 กุมภานะคะ Energy ของชาวมังกรนะคะ ประจำเดือนสิงหา เป็น 5 ดาบ นะคะ เปิดมาก็เป็นอุปสรรคแล้วนะคะ แต่บริบทของไพ่มันเป็นอุปสรรคเล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอุปสรรคของชาวมังกรคืออะไรนะคะ ทั้งๆที่ เป็นคนที่ไม่ไปยุ่งกับใครนะคะ ฉันก็อยู่ของฉันนะคะ The Hermit นะคะ ฉันก็มัวแต่แบบวุ่นวายกับการทำมาหากินกับชีวิตส่วนตัวครอบครัวของฉันนะคะ แต่ก็ยังไม่วายนะคะ เป็น 5 ดาบตรงที่นะคะ ถูกนินทานะคะ ถูกคนกล่าวถึงนะคะ คนที่ ไม่ชอบเรานะคะ แล้วเป็น มาในรูปแบบมิตรนะคะ แต่ว่าลับหลังนั้นนะคะ คือ พูดถึงเราไม่ไปในทางที่ไม่ค่อยดีนะคะ แบบนั้น นะคะ แล้วก็นะคะ 5 ดาบนี่ชาวมังกรจะต้องระวังเรื่องของ เอกสารสัญญาไว้ให้ดีนะคะ ตรวจเช็คให้ดีนะคะ ถ้าหากว่ามีการที่จะต้องเซ็นสัญญานะคะ หรือ ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองนะคะ เกี่ยวกับสัญญาที่สำคัญนะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังนะคะ ตรวจสอบให้ดีนะคะ ก่อนที่จะลงมือเซ็นนะคะ หรือเป็นพวกเกี่ยวกับ การเงินนะคะ การเงินการทำบัญชีอะไรต่างๆนะคะ คือก่อนที่จะ ส่งไปหรือจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของบัญชีเนี่ย เกี่ยวกับการเงินเนี่ยหลักๆเลยอ่ะ ขอให้ระวังนะคะ แล้วก็ใครมาชักชวนลงทุนทำอะไรนะคะ ก็ขอให้ตรวจสอบให้ดีนะคะ เพราะว่า 5 ดาบเนี่ย มันเป็นการโกง นะคะ มันเป็นการหักหลัง นะคะ มันเป็นการถูกเอาเปรียบนะคะ ถ้าไม่ถูกโกงก็จะถูกการเอาเปรียบนะคะ ในเรื่องของเอกสารสัญญานะคะ หรือว่าพวก เรื่องเงินเรื่องทองนะคะ แบบนั้นนะคะ ของชาวมังกร นะคะ แล้วก็ ในเรื่องของการลงทุน นะคะ ไม่ว่าจะทำกิจการอะไรก็ตาม ตอนนี้ จะไปแบบช้ามาก แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะนิ่งมาก นะคะ ทั้งในเรื่องของ ไอที การค้าขาย นะคะ เรื่องของ การค้าที่ดินหรืออะไรก็ตามนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องของเงินทองนี่แหละนะคะ ขอให้ ลงทุนในความพอเหมาะพอดี ในความพอควร นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเกิดการ ขาด สภาพคล่องหมุนเงินไม่ทันนะคะ เพราะว่ามันเป็น2เหรียญนะคะ เรียกว่า ชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะ หมุนเงินไม่ทัน เพราะว่า นะคะ ลงทุนมากเกินไปนะคะ มันก็จะทำให้เกิดการติดขัดนะคะ หรือว่าการลงทุนในเรื่องของความเสี่ยง นะคะ อย่าไปเสี่ยงมากนะคะ เอาแค่พอดีพอดีนะคะ ทั้งในเรื่องของการ <laughs> เรียกว่าเสี่ยงโชคนะคะ เล่นลอตเตอรี่นะคะ เพราะนะคะ โอกาสที่มันจะถูกอ่ะ มันก็ถูกไม่มากนะคะ หรือว่าลงทุนทำอะไรไปกำไรเนี่ย มันก็ยังไม่ได้มากนะคะ มันจะเป็นการลงทุนในธุรกิจที่จะต้องช่วงนี้ชาวมังกรอาจจะเหน็ดเหนื่อยหน่อย นะคะ เพราะว่าจะต้องรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกันนะคะ ทั้งในเรื่องงาน เรื่องลูกน้อง เรื่องครอบครัว เรื่องส่วนตัวนะคะ สิ่งที่จะต้องรับผิดชอบมีมากมายนะคะ ถ้าหากว่าไม่ระมัดระวังเรื่องของเงินของทองนะคะ จะทำให้เกิดเงินช็อต เงินฝืดขึ้นได้นะคะ ตามนั้นเลยนะคะ เพราะไพ่มันออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ คือการใช้เงินก็ขอให้ระมัดระวังนะคะ ของชาวมังกรนะคะ ก็อย่างที่บอกก็คือว่า ชาวมังกรเนี่ยคือถ้าตัดสินใจทำอะไรลงไปแล้ว จะมุ่งมั่นมากนะคะ จะเดินหน้าแล้วก็ทำอย่างเต็มความสามารถนะคะ แล้วก็มีเซนส์พิเศษด้วยนะคะ ใครที่ดูแล้วไม่ชอบมาพากลไม่ซื่อตรงนะคะ ขอให้ชาวมังกรดูให้ดีแล้วก็อย่าปล่อยปละละเลยนะคะ ในเรื่องของเงินของทองนะคะ ไว้ถ้าหากว่าดูแล้วรู้สึกว่าไว้ใจไม่ได้นะคะ ก็ควรที่จะจัดการนะคะ ทำอะไรลงไปให้มันชัดเจนให้มันเคลียร์ให้มันแบบ ปลอดภัยนะคะ จะได้นะคะ ไม่ต้องถูก การโกงในเรื่องของเงินของทองนะคะ ถึงแม้ว่านะคะ ชาวมังกรน่ะ ประเภทแบบปิดทองหลังพระก็มีนะ ประเภทแบบทำดีไม่ได้ดีเนี่ย 5 ดาบเนี่ย ทำดีให้ตายยังไงคนมันไม่ชอบเรามันก็ไม่ชอบ แต่ว่าชาวมังกรไม่เก็บเอามาคิดนะคะ เพราะว่าเป็นแฮงแมน อะไรที่ตัดได้ในชีวิตที่ไม่ดีก็จะตัดนะคะ เหลือแต่สิ่งที่จำเป็นและสิ่งที่มัน เหมาะกับเราดีกับเราในชีวิตก็พอนะคะ ในความคิดของชาวมังกรนะคะ คนที่ ประเภทแบบถ่วงโลกถ่วงเวลาถ่วงชาวบ้านถ่วงสังคมอะไรอย่างเงี้ยคือมาทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ย ชาวมังกรจะตัดไปเลยนะคือไม่สนใจแล้วนะขอเดินหน้าทำมาหากินพัฒนาชีวิตตัวเองให้เรา เจริญรุ่งเรืองนะคะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะดีกว่าที่จะมาสนใจไอ้พวกที่มันวันๆหนึ่งไม่มีอะไรทำนอกเสียจาก นินทาคนอื่นนะคะให้ร้ายคนอื่นนะคะแล้วก็คอยที่จะ พอพลาดแล้วพร้อมที่จะเหยียบซ้ำคนอื่นอย่างนั้นน่ะนะคะคนแบบนี้นะคะ อย่าได้เอามาคิดหวั่นไหวในใจนะคะให้เราเสียสุขภาพจิตนะคะ ชาวมังกรนะ จะมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆนะคะอาจจะเป็นเรื่องของลาภปากนะคะหรือว่าโชคลาภจากการเสี่ยงนะคะเสี่ยงได้แต่มันไม่มากนะเพราะมันเป็นเด็กถือถ้วยนะคะแต่ถ้าเป็น เหรียญนะคะ Ace of Pentacles ลงทุนเต็มที่นะคะเสี่ยงเต็มที่แต่ว่านี่มันเป็นเด็กถือถ้วยนะคะอย่าไปเสี่ยงมากนะคะ แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นโดยรวมนะชาวมังกรอ่ะ ตัดสินใจทำอะไรลงไปแล้วถือว่าอยู่ในโอกาสอยู่ในขั้นที่ดีนะคะมีผู้ใหญ่สนับสนุนแล้วก็โชคชะตามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนะคะให้แคล้วคลาดนะคะจากสิ่งที่ไม่ดี ที่มันไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงด้วยนะคะของชาวมังกรนะคะแบบนั้นนะคะ คือถ้าใครจะมาคิดร้ายต่อชาวมังกรน่ะ ผลมันก็คือว่าพวกนั้นมันจะแพ้ภัยของตัวเอง นะคะ ก็ดีนะทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ให้การคุ้มครองเราแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้ความคุ้มครองกับชาวมังกรด้วยนะคะทำให้แคล้วคลาดนะคะแคล้วคลาดจาก อันตรายทั้งหลายนะคะขอให้ตั้งมั่นในคุณความดีตั้งมั่นในศีลธรรมนะคะ คิดดีทำดีนะคะประมาณนั้นเลยนะคะ นี่ เป็น Ace of Swords แล้วก็ The World นะคะ ชาวมังกรจะมองโลกอย่างเข้าใจในชีวิตมากขึ้น นะคะจะไม่ ลดตัวลงไป เกือกกลัวกับ นะคะ สิ่งที่เป็นอบายทั้งหลายสิ่งที่มันทำให้ชีวิตเราจะต้องดิ่งลงเหวสิ่งที่มันจะทำให้ชีวิตของเรา แย่ลงนะคะชาวมังกรจะมีไอเดียอะไรดีๆนะคะบางรายนะคะต้องบอกว่าโชคชะตาจะนำพาให้คุณ ได้เดินทางไปต่างประเทศได้ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ นะจ๊ะถึงแม้ว่าที่ผ่านมานะคะอาจจะ ตกงานนะคะ ถูกเลิกจ้างนะคะ การงานอาจจะไม่เป็นไปอย่างที่ชาวมังกรคิดนะคะ แต่ว่า คุณยังมีนะคะ บุญเก่าบารมีเก่านะคะ ที่จะ พลิกผันนะคะ ชะตาชีวิตนะคะ จะพลิกกลับมาสู่สิ่งที่ดีๆอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ของชาวมังกรนะคะ เตรียมรับโชค เตรียมรับสิ่งที่ดีๆในชีวิตได้เลยนะคะ ชาวมังกรนะคะ ส่วนเรื่องความรักนะคะ ต้องบอกว่านะคะ ในบางรายนะคะ ชาวมังกรอาจจะมีคู่ หรือได้คู่เป็นชาวต่างชาตินะจ๊ะ เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาต่างบ้านต่างเมืองนะคะ หรือไม่ก็ต่างถิ่นนะคะ คู่อยู่ไกล นะคะ จะได้พบคู่นะคะ คู่ที่ฟ้าส่งมานะคะ เป็น ความรักที่เขากำลังจะตามหาคุณนะคะ เขาจะมาหาคุณนะคะ คนดีๆจะเข้ามาสู่ชีวิตชาวมังกรด้วย นะคะ ส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ต้องบอกว่านะคะ ระวังนะคะ จะตั้งครรภ์นะคะ จะมีบุตรนะคะ จะมีบุตรในเดือนสิงหาคมนี้ นะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คนรักคู่ครองนะคะ ดูแลรับผิดชอบเอาใจใส่ดีนะคะ มีคู่ครองที่ดีนะคะ แล้วก็ เรื่องของสุขภาพนะคะ ระวังเรื่องของไมเกรนนะคะ ไมเกรนเรื่องของ ระบบ ไหลเวียน ของเลือดนะคะ ของความดันนะคะ ของโรคประจำตัวนะคะ เพราะว่าชาวมังกรในบางท่านอาจจะมีโรคประจำตัวเป็นคอเลสเตอรอล ไขมัน เบาหวาน ความดันนะคะ โรคต่างๆที่แม่พูดมาเหล่านี้อย่าลืมไปตรวจด้วยนะคะ ถ้าทานยาอยู่ก็ขอให้ดูแลแล้วก็ รักษาให้สม่ำเสมอนะคะ ออกกำลังกายด้วยนะคะ ก็จะเป็นการแก้ไขทำให้สุขภาพดีขึ้นด้วย นะคะ ก็นะคะนี่ก็จะเป็นดวงโดยรวมของชาวมังกรประจำเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งนะคะ แล้วก็กดคำว่าทั้งหมดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ลงนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ